พวกเขาจ้องมองแสงเรืองรองของท่านท้าวสักกะด้วยความประหลาดใจและหวาดหวั่น จนนำไปสู่เรื่องราวที่คาดไม่ถึง กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้าวสักกะจอมเทพ ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางทุ่งนา ห่างไกลจากตัวหมู่บ้าน ครอบครัวนี้มีเพียงสองตายาย แม้จะยากจนคำฟ้องจากพระภิกษุเหล่านั้น ท่านทรงนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนที่จะตรัสด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยปัญญาว่า
ธรรมดาพระขีณาสพ
ล้นก็รีบออกมาดู แต่ทันทีที่เห็นสามเณรน้อย เดินทางกลับไปวัดอีกครั้ง คราวนี้เขาเจอพระสาวกสองรูปที่เพิ่งกลับจากรับบิณฑบาต และตาก็รีบแจ้งความประสงค์ทันที พระทั้งสอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เพราะการให้ธรรมะเป็นการให้ปัญญาและความรู้ที่ช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ได้ และมีผลบุญมากกว่าการสร้างโบสถ์วิหาร หรือการให้ทรัพย์สินใดๆ โดยการที่ท่านกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ เท่ากับท่านได้ร่วมอนุโมทนาเผยแพร่ธรรมทานนี้ไปกับเรา ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมค่ะ
ในคลิปนี้เราขอนำเสนอเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล ซึ่งเรื่องนี้ให้ข้อเตือนใจที่น่าสนใจไว้ด้วย ซึ่งเชื่อว่าท่านท่านหลายคนอาจยังไม่รู้ถึงอันตรายจากการทำบุญทำทานด้วยใจที่มีโทสะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระขีณาสพ สำหรับคลิปนี้รับชมได้ทุกเพศทุกวัย ลูกหลานก็รับชมได้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังกันค่ะ
ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ ชาวพุทธเชื่อถือกันมานานว่า ถ้าทำบุญตักบาตรกับพระที่มีอายุพรรษามาก ก็จะได้บุญมาก เนื่องจากเข้าใจว่าพระที่มีพรรษามาก ที่จะมีบุญบารมีที่มีตบะแก่กล้า เมื่อทำบุญกับท่านแล้ว ก็จะได้บุญมากเป็นพิเศษ ความเข้าใจแบบนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นเฉพาะในปัจจุบันค่ะแม้ว่าในครั้งพุทธกาลก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่มีคนไม่ต้องการจะทำบุญกับพระหนุ่มเณรน้อย แต่ว่าจะเจาะจงเฉพาะกับหลวงตาแก่ๆเท่านั้น จนนำไปสู่เรื่องราวที่คาดไม่ถึง กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความคิดความเข้าใจครั้งใหญ่ขึ้น เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลค่ะในสมัยพุทธกาลมีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางทุ่งนา ห่างไกลจากตัวหมู่บ้าน ครอบครัวนี้มีเพียงสองตายาย แม้จะยากจน แต่ทั้งสองก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า คืนหนึ่ง ยายเกิดความคิดขึ้นมาว่า
พรุ่งนี้เราจะทำบุญตักบาตรเพื่อสะสมบุญกุศลดีกว่า
เธอจึงบอกกับตาให้ไปนิมนต์พระสงฆ์มารับบิณฑบาตที่บ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ยายตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมหุงหาอาหารอย่างขมักเขม้น เธอบอกกับตาอย่างจริงจังว่า
ตาเอ้ย แกไปวัดนะ แล้วไปนิมนต์พระมาสี่รูป แต่จำไว้ต้องนิมนต์เฉพาะหลวงตาแก่ๆเท่านั้น พระพรรษาสูงๆก็ก็จะได้บุญมากขึ้น
ตาได้รับคำสั่งแล้วก็รีบเดินทางไปที่วัด เมื่อไปถึงเขาก็แจ้งความจำนงขอนิมนต์พระอาวุโสสี่รูปกับพระที่อยู่ในวัด แต่วันนั้นพระทั้งหมดกลับมีกิจนิมนต์ที่อื่นไม่มีใครอยู่เลย เหลือเพียงแต่สามเณรน้อยสี่รูปที่ยังคงอยู่ในวัด สามเณรน้อยเหล่านี้ก็คือสามเณรสังกิจจะ สามเณรบัณฑิต สามเณรโสปากะ และสามเณรเรวตะ ทั้งสี่ล้วนเปลี่ยนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ แม้ตาจะลังเลในตอนแรก แต่ด้วยความที่ไม่อยากกลับไปมือเปล่า เขาจึงตัดสินใจนิมนต์สามเณรน้อยทั้งสี่รูปกลับไปที่บ้าน เมื่อสามเณรทั้งสี่รูปมาถึงที่บ้าน ยายที่กำลังเตรียมการต้อนรับอย่างกระตือรือร้น ก็รีบออกมาดู แต่ทันทีที่เห็นสามเณรน้อย แทนที่จะเป็นพระหลวงตาแก่ๆ ยายก็มีอาการโมโหเกรี้ยวกราด
อะไรเนี่ย ฉันสั่งให้แกไปนิมนต์หลวงตาแก่ๆนี่ล่ะ ทำไมพาพวกเณรน้อยพวกนี้มา
ยายเริ่มบ่นพึมพำด้วยความไม่พอใจ ท่าทางของเธอราวกับโยนเม็ดเกลือลงบนกลองไฟ ไฟของความโกรธของยายลุกโชน จนตาและสามเณรทั้งสี่รูปได้แต่นิ่งเงียบ ยายยังคงโมโหไม่หาย
แก่แล้วแก่เลยจริงๆ ไม่มีความคิดความอ่านเลย ไปพาเด็กรุ่นราวคราวหลังมาทำไม ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้พาพระหลวงตาแก่ๆมาเท่านั้นน่ะ
เมื่อพูดจบ ยายก็หันไปปูเสื่อบนพื้น และพูดเสียงแข็งใส่สามเณรทั้งสี่รูปว่า นั่งตรงนี้แหละนะ อาสนะพระสงฆ์ฉันเตรียมไว้ให้หลวงตาไม่ได้สำหรับเณร สามเณรน้อยทั้งสี่รูปก็ไม่ได้แสดงความขุ่นเคืองหรือโกรธแต่อย่างใด ทั้งหมดนั่งลงบนเสื่อด้วยความสงบ ในขณะที่ตาถูกยายสั่งให้ออกไปวัดอีกครั้ง ยายย้ำคำเดิมเสียงแข็งว่า
แกไปนิมนต์มาใหม่ คราวนี้ต้องเป็นพระหลวงตานะ ไม่ใช่เด็กๆแบบนี้อีกจำไว้ให้ดีล่ะ
ตาเดินทางกลับไปวัดอีกครั้ง คราวนี้เขาเจอพระสาวกสองรูปที่เพิ่งกลับจากรับบิณฑบาต และตาก็รีบแจ้งความประสงค์ทันที พระทั้งสองรูปเห็นถึงความตั้งใจของตาจึงอนุเคราะห์เดินทางไปยังบ้านของตาและยาย แต่เมื่อมาถึงบ้าน ท่านทั้งสองเห็นสามเณรน้อยทั้งสี่รูปยังนั่งอยู่และก็ยังไม่ได้ฉันอาหารเลย พระสาวกทั้งสองรูปจึงสนทนากันและลงความเห็นว่า ถ้าพวกเราอยู่รับภัตตาหารที่นี่ สามเณรน้อยก็อดอาหารเป็นแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้น ท่านทั้งสองปราและเดินทางกลับไปยังวัด โดยไม่ได้ฉันอาหารที่บ้านของยาย เมื่อยายเห็นเช่นนั้น เธอทั้งตกใจและงงงวย
อะไรกันเนี่ย ทำไมพระหลวงตาถึงกลับไป ฉันยังไม่ได้ถวายอาหารให้เลยนะ
ยายหันไปบ่นกับตาด้วยความขุ่นเคืองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความสงสัยเริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจเธอ
ทำไมพระถึงไม่อยู่รับอาหารล่ะ หรือว่าเราทำผิดอะไร
ยายยังไม่ลดความพยายาม เธอสั่งตาอีกครั้งด้วยเสียงกระด้างว่า
ไปนิมนต์มาใหม่ พระที่แกพามาคงไม่อยากฉันที่นี่หรอก ไม่ต้องง้อ ไปหาพระหลวงตารูปอื่นมา
ส่วนสามเณรทั้งสี่รูปที่ยังคงนั่งสงบอยู่ในบ้านตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้รับการถวายอาหาร หรือแม้แต่คำพูดที่ดีจากยายเลย พวกเณรได้แต่นั่งรออยู่ด้วยความสงบนิ่ง แม้สายตาจะสะท้อนถึงความเมตตาและความเข้าใจ แต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงจิตใจของยายในขณะนั้นได้ เมื่อเหตุการณ์อันไม่สมควรนี้เกิดขึ้นต่อผู้ทรงศีล โดยเฉพาะผู้บรรลุอรหันต์ ท้าวสักกะจอมเทพ ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป
เราต้องแก้ไขสถานการณ์นี้เสียแล้ว
ท้าวสักกะจึงจำแลงกายเป็นหลวงตาแก่ๆ เมื่อหลวงตาจำแลงนั่งอยู่ที่หอฉันในวัด ตาเดินมาเข้ามาก็ถึงกับยิ้มกว้าง
คราวนี้แหละ ยายต้องพอใจแน่ๆ
ตารีบแจ้งความประสงค์และนิมนต์หลวงตาแก่จำแลงไปยังบ้านของตน เมื่อมาถึงบ้าน ยายเห็นหลวงตาแก่ก็เกิดความปิติยินดีเป็นล้นพ้น เธอรีบออกมาต้อนรับด้วยความนอบน้อม นิมนต์ให้ท่านนั่งบนอาสนะที่ปูซ้อนกันถึงสองชั้นอย่างตั้งใจ แต่ทันทีที่หลวงตาจำแลงก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ท่านคุกเข่าลงอย่างสง่างาม ก้มลงกราบสามเณรทั้งสี่รูปด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ท่ามกลางความตกตะลึงของสองตายาย จากนั้นหลวงตาจำแลงลุกขึ้นและเดินไปนั่งที่พื้นด้านนอกเสื่อของสามเณรทั้งสี่รูป ท่านนั่งในท่าขัดสมาธิอย่างสำรวม โดยที่ไม่แตะต้องอาสนะที่ยายเตรียมไว้ให้เลย ยายเห็นเช่นนั้นถึงกับอ้าปากค้าง เธอมองหน้าตาด้วยความงุนงง ก่อนจะระเบิดเสียงดังลั่นออกมาว่า
นี่มันอะไรกันเนี่ย แกไปพาพระบ้าอะไรมา ดูสิหลวงตากลับไปไหว้สามเณรตัวเล็กๆแบบนั้น ไร้สาระจริงๆ ไม่มีประโยชน์เลย
ด้วยความโกรธจัด ยายและตาก็ต่างกระช่วยกระฉุดกระชากลากถู หลวงตาจำแลงทั้งแขนและขา ไล่ให้ท่านออกไปจากบ้าน ยายเอามือทุบหลังหลวงตาจำแลงไปหลายครั้ง พร้อมกับตะเพิดเสียงดัง
ไปไกลๆเลยนะ จะมาอยู่ที่นี่อีก
ท้าวสักกะเห็นว่าสถานการณ์เริ่มจะบานปลาย หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป ความเข้าใจผิดของสองตายาย ก็อาจจะนำไปสู่กรรมอันไม่สมควรเป็นได้ จึงตัดสินใจแสดงตนที่แท้จริง ทันใดนั้น หลวงตาจำแลงก็ลุกขึ้น ยืนด้วยอาการสง่างาม ร่างกายของท่านเปล่งประกายเรืองรองไปด้วยแสงสีทองอร่าม เสียงของท่านทรงพลังและกังวาน
หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าทั้งสอง ข้าคือท้าวสักกะ ผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ข้าจำแลงกายมาเพื่อช่วยพวกเจ้า ให้เข้าใจถึงความผิดพลาดที่พวกเจ้ากำลังทำอยู่ จะไปนรกกันแล้วไหมล่ะ
เสียงนั้นทำให้สองตายายที่กำลังโกรธเกรี้ยวหยุดชะงัก ยายถึงกับปล่อยมือจากแขนของหลวงตาจำแลง ตาก็รีบถอยหลังไปด้วยความตกใจ พวกเขาจ้องมองแสงเรืองรองของท่านท้าวสักกะด้วยความประหลาดใจและหวาดหวั่น ท้าวสักกะกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง
เณรน้อยทั้งสี่รูปที่เจ้ามองข้ามไปนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว การทำบุญกับผู้ที่บรรลุธรรมย่อมเกิดอานิสงส์ใหญ่ ไม่เกี่ยวกับวัยวุฒิหรือความอาวุโส หากเจ้ายังปฏิบัติต่อพวกท่านด้วยความไม่เคารพ ก็เท่ากับเจ้าได้สร้างอกุศลกรรมอันใหญ่หลวงแทนที่จะได้บุญ
เช่นเดียวกับตาที่ก้มหน้าไม่กล้าสบตาใคร ยายรวบรวมความกล้ากล่าวออกมาด้วยเสียงอันเบาว่า
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้เลย ขอท่านได้โปรดเมตตาให้โอกาสแก้ตัวด้วยเถิด
ท้าวสักกะยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้า
การสำนึกผิดคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง จำไว้ว่าบุญมิได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือยศศักดิ์ของผู้รับ แต่ขึ้นอยู่กับศรัทธาและความบริสุทธิ์ใจของผู้ให้ต่างหาก จงจำบทเรียนนี้ไว้ให้ดี ฮ่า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 
ร่างของท้าวสักกะค่อยๆเลือนหายไปในแสงสีทอง ปล่อยให้ตายายยืนนิ่งด้วยความสำนึกผิดและความเข้าใจใหม่ ยายหันไปหาสามเณรทั้งสี่รูปด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความนอบน้อมและสำนึกผิด
หลวงพ่อเณรโปรดให้อภัยในความโง่เขลาของเราด้วยเถิด เราจะขอถวายอาหารด้วยความเคารพและศรัทธาอย่างแท้จริง
สามเณรน้อยทั้งสี่รูปเพียงยิ้มอ่อนๆพร้อมกล่าวด้วยความเมตตา
อย่าได้คิดมากเลยโยม การรู้ตัวและได้แก้ไขก็เป็นบุญใหญ่แล้ว
ยายรีบนำถวายอาหารบิณฑบาตแก่สามเณรทั้งสี่รูปด้วยความเต็มใจและเคารพอย่างสูง หลังจากที่ท่านทั้งหลายฉันภัตตาหารเสร็จ สองตายายก็รู้สึกถึงความสงบและความบริสุทธิ์ในใจที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อสามเณรทั้งสี่รูปฉันเสร็จแล้ว พวกท่านก็แสดงอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ที่ทำให้สองตายายแทบไม่เชื่อสายตาของตนเอง สามเณรทั้งสี่รูปลุกขึ้นยืนจากที่นั่งบนพื้นก่อนที่จะเหาะขึ้นไปจากบ้าน พวกท่านทะลุหลังคาบ้านออกไปบนท้องฟ้าโดยที่ไม่มีการเคลื่อนที่ของพวกท่านราวกับวิญญาณที่เบาบางและบริสุทธิ์ ท่านทั้งสี่บินขึ้นไปสูงจนมองไม่เห็นแล้ว จนสุดท้ายก็หายขึ้นไปบนท้องฟ้า สองตายายยืนมองภาพนั้นด้วยความทึ่งและประหลาดใจ ไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมาได้ พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า บุญที่ทำจะนำพาไปสู่การเผชิญกับพระอรหันต์ที่มีอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่เช่นนี้ หลังจากนั้นไม่นาน เสียงธรรมที่สงบและอ่อนโยนของสามเณรทั้งสี่ก็ยังคงดังก้องอยู่ในใจของสองตายาย พวกเขาสำนึกถึงความผิดพลาดในอดีต และตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมให้ดีขึ้นเพื่อสะสมบุญต่อไป เมื่อเหตุการณ์นี้ผ่านไป เรื่องราวของสามเณรทั้งสี่และท้าวสักกะก็ถูกเล่าขานไปทั่วหมู่บ้าน สองตายายก็ได้กลายเป็นผู้ที่ให้ความเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง และคอยเป็นตัวอย่างในการทำบุญและถวายอาหารพระอรหันต์ด้วยความศรัทธาเสมอมา พระภิกษุหลายรูปที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็เกิดต่างสงสัยและไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น พวกท่านจึงถามสามเณรทั้งสี่รูปเกี่ยวกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นและถามว่า
พวกเจ้ารู้สึกโกรธไหมที่ถูกปฏิเสธและถูกปฏิบัติเช่นนั้น
สามเณรทั้งสี่รูปต่างก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าก่อนที่จะตอบไปด้วยน้ำเสียงที่สงบและเมตตาว่า
ไม่โกรธครับ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าความโกรธเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ เราไม่เคยโกรธใครเลย แม้แต่ในช่วงเวลานั้น
พระภิกษุผู้ถามกลับยังคงไม่เชื่อใจในคำตอบของสามเณร พวกท่านจึงนำเหตุการณ์นี้ไปฟ้องพระพุทธเจ้า โดยอ้างว่าสามเณรทั้งสี่รูปโกหกและอวดอ้างตัวว่าเป็นพระอรหันต์ทั้งที่พวกเขายังเป็นเพียงเด็กหนุ่มยังไม่บรรลุธรรมเลยสักนิด เมื่อพระพุทธเจ้าได้ยินคำฟ้องจากพระภิกษุเหล่านั้น ท่านทรงนิ่งไปชั่วครู่ก่อนที่จะตรัสด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยปัญญาว่า
ธรรมดาพระขีณาสพ ย่อมจะไม่คิดแค้นต่อผู้ใด แม้ว่าผู้นั้นจะคิดแค้นก็ตาม ผู้ไม่คิดแค้นเคืองแม้แต่คนที่คิดแค้นเคือง ผู้วางเฉยเสียแล้ว แม้แต่คนผู้มุ่งร้าย ผู้ไม่ถือมั่น แม้แต่คนผู้ถือมั่น นั่นคือคุณสมบัติของพระขีณาสพ
พระพุทธเจ้าทรงอธิบายต่อไปว่า การบรรลุอรหันต์ไม่จำเป็นต้องมีลักษณะภายนอกที่ดูเหมือนผู้ใหญ่หรือมีวัยวุฒิ สิ่งสำคัญคือการปรับปรุงจิตใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสและทุกข์ทั้งหลาย บางครั้งผู้ที่มีอายุหรือยศสูงอาจยังไม่บรรลุธรรม หากพวกเขายังยึดติดอยู่กับความยึดมั่นในตัวตนและโลกิยธรรมอยู่
จากเรื่องของสองตายายนี้ ซึ่งมีความเข้าใจว่าการทำบุญกับพระที่มีพรรษามากจะได้บุญมากไม่ปรากฏหลักฐานมารับรองความเชื่อนี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะถึงยังไงก็คือการทำบุญนั่นแหละค่ะ